สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ The Best History สืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต จังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้พวกเราจะพาย้อนอดีตกลับไปดูรถไฟสายแรกของสยามที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ได้ริเริ่มสร้างรถไฟสายนี้ขึ้นมา และได้สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยการเจิมที่หัวรถไฟจากสถานีปากน้ำไปยังสถานีหัวลำโพงค่ะ
รถไฟสายปากน้ำมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร เดิมมี สิบ สถานี และได้มีการเพิ่มเป็น สิบสอง สถานี ในสมัยอดีตได้มีการใช้ไอน้ำในการลากจูงรถไฟ และสมัยปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในรูปแบบพลังงานไฟฟ้าค่ะ
สมุทรปราการถือเป็นเมืองหน้าด่านที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่สมัยลพบุรี สมัยสุโขทัย สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยธนบุรี จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันมีแหล่งโบราณคดีสำคัญคือ ป้อมปราการ สำคัญที่บันทึกเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ที่ยังคงความสมบูรณ์และหลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่ง ที่เป็นสถานที่สำคัญคู่เมืองสมุทรปราการ รวมทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นการคมนาคมทางรถไฟแห่งแรกของไทย เส้นทางแรกคือ ปากน้ำถึงหัวลำโพง
ในสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการพัฒนาระบบการขนส่ง ระบบการคมนาคมที่สำคัญคือ การเดินทางด้วยรถไฟค่ะ โดยจะมีชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาขออนุญาตในการสร้างทางระหว่างสายปากน้ำจนถึงสายหัวลำโพงค่ะ ทางนี้ทางนั้นนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ค่ะ ของการคมนาคม การค้าต่างๆ ในยามปกติ และการขนเสบียง การขนอาวุธ การขนพาหนะ ในยามภาวะสงครามค่ะ สมุทรปราการและเส้นทางรถไฟสายนี้ นับได้ว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกที่ก่อตั้งโดยเอกชน หรือที่เรียกกันในสมัยนั้นว่า คอมพานีรถไฟ หรือบริษัทรถไฟปากน้ำค่ะ
สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรือสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรม
สำหรับวันนี้พวกเรา
ทำเรือกับ
สภานักเรียนโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ขอกล่าวคำว่า
ลา
ขอบพระคุณค่ะ
การประมงเสริมส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง